นี่ไง
เพื่อนไปนู่นแล้วไอ้เหี้ยตาย What the fuck อะไรวะน่ะ
โอ้ไอสัตว์เกิน
อย่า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 
เกิน
เฮ้ย เชี่ย
เหี้ยเหี้ยมากเหี้ยมากอ่ะเหี้ยมากมากอ่ะ เฮ้ยริวข้าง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 กูยิงโดนด้วยได้ไงวะ เขาเลือด24เร็ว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 
อ่า
32โลบ้า
โอ้
โอ้ยโปไปแฮกแฮกริวแฮกแฮกแฮกไอ้เหี้ยกูไม่อยู่เลยสัตว์ไม่เล่นมาไม่ได้มึงเล่นอย่างเงี้ย
โอ้โห
ไอ้สัตว์ อ้าวมึงไม่เล่นกับพ่อมึงนะ
ไอ้เหี้ยแม่งยิงเหี้ยมาก โอ้พ่อมึง
กิบมี่ไอเด็กเหี้ย มึงไปเล่นกับพ่อมึงนะ
สนใจสไนทั้งทีมไหมเนี่ยยืนไกลๆยิงปุ่มปุ่มปุ่ม
snipe ทั้งตี้เหรอเขาเล่น snipe ไม่เก่งนะ จะพยายามปืนขี้อ่ะมัน snipe ขี้อ่ะยิงไม่โดน
แลกไหมล่ะ อะไรเฟิร์นพี่แม่นอยู่
โอเคครับพี่แมนแลกครับแลกแลกแลก
มันยิงกันมันยิงกัน
มันยิงกัน
ไปแล้ว
เราจะไปยิงมัน
เฮ้ยได้ยินแล้วได้ยินแล้วเฮ้ยนี่ไง เออยิงไม่โดน
เฉียดหัว
เออ
ยิงไม่โดนเอาระเบิดไปกิน แล้วส่งระเบิดไปฮอนคูส่งฮอนคูไป
อาจารย์เอตัวเอง ยอแตก โอ้ไปเลยเหรอโอ้ทิ้งเพื่อนเลยอ่ะโอ้โหไม่เฟี้ยวเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้ยมีคน
หยิบยาแม่งเลย
โอ้ยมีคนตรวจร่างกาย ขึ้นหลังจิ้งเหลนนะ
เอ้ยมีโอ้
ขึ้นด้วยขึ้นด้วยขึ้นด้วยแล้วมัน
ทีหลังจิ้งเหลน
มีคนดัก
เดินเช็ค
เช็ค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 
ขอร้องจบแถวนี้พอวงอ่ะ
เขาเปิดได้นะไปดูไหมเฮ้ยเร็วมียา
ไป
มาอยู่
โดนระเบิดเกาะม่วงนะริว
โอ้ ไอ้ยี่สโลตอนปกติ
ล้ม
อะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไรมึงมาฆ่าน้องกูเหรอเฮ้ยเฮ้ยพี่หนีก่อนพี่หนีก่อนโอ้ไปหน่อย
ตามมัน
ล้มอีกตัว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 
ทำก่อนทำก่อนสุดท้ายสุดท้าย
ก็แตกก็แตกก็แตก
มันลงล่างมันลงล่าง
มึงทำอะไรกู
มันเอาอะไรในนี้
เฮ้ยเอาเลยเหรอเจ็บแล้วเนี่ยเลือดไม่มี
ตายตายตาย
เออเฮีย
เซรุนเซรุน
กลับบนหลังมังกือบนหลังมังกือ ไม่มี
อ่ะ
รีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้นมีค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 น
เหลือ
มาแล้วมันจะเดินแถวเนี้ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงอ่ะ
เที่ยว
เนี่ยเออ
เฮ้ยสลิงมาเฮ้ยสิบลายมาอยากอร่อยเหรอ เหลือไหน
ในบ้าน
ยิงไม่โดนเลยเว้ย Sentinel
อุ้ยอุ้ย
แล้วคุมมาคุมกลับ
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วทีนี้ออกทางนี้ออกทางนี้ออกทางนี้
ไปริวปีนขึ้นมาออกได้
ปีนออกปีนออก
ผม
เดินชมจันทร์ออกเลย
เดินชมจันทร์เดินชมจันทร์88คอน
มันวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาน่าจะอยู่ใต้จิ้งเหลนเราแล้วตอนนี้
วิงแมนก็ได้วะ
ใช่
ระวัง
ใช่
มันเข้าไปใต้
ระวัง
มันขึ้นมาแล้ว
จิ้งเหลนมันเข้าใต้จิ้งเหลน
ระวังอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยลิ้นไหลที่ไหลทาง
อุ้ยมีแอดว่ะเดี๋ยวกลัวมันตีขึ้นอ่ะ
88โลบ้า
อย่าล้มอ่ะแค่นั้นแหละถ้าล้มมันเข้าแน่
พังประตู
นี่ไม่ยิงกับเราหรอมั้ง
แล้วพังประตู
อัดเข้าไปอัดเข้าไป
อัดเข้าไป ให้หมด
เอ้ยโดนด้วยไอ้เหี้ย
<laughs> เอ็งดูทางนั้นนะขอดูด้านหลังกับพี่
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่นไปดู zipline ข้างหลัง
เออ
ไหนอะพี่
หลังรถหลังรถหลังรถ
หลังรถใช่ไหมอัดระเบิดเอาระเบิดไปแดก
เห็นนะจ๊ะเจ้าแหนมตุ้มจิ๋ว
ออกมันออกมันออกเข้าบ้านเข้าบ้าน
เอาระเบิดไปแดก
มีทางเล่น
<laughs> โอ้ยโอ้ยโบเช็คมีคนถือโบเช็ค
อยากได้โบเชกหรือ เซเบอร์ไม่ให้มิงแมนมา
88
88
ยิงไปเลยนะระยะไกลมากๆยิงไม่โดนหรอก
บังกะโล แต่บังกะโลเมื่อกี้
แล้วของขวัญจากพระเจ้าลงมา
ชนคู่กัน
เตรียมตัวรับแรงกระแทกนะพี่บอกเลย
<laughs> มันอาจจะสลิงขึ้นมาแน่ๆโอ้
อะไรอุ้ยเฮียดิวชั่น
เดวู หลังกำแพงนี้ก็มีนะ
หลังกำแพงตัวหนึ่ง
ออกมาจากหลังกำแพงได้เปล่าพี่เบา
เดี๋ยวมันก็ต้องออกมันก็ต้องแบบว่ามันออก
88
อีก 5%
119โลว่า
เดี๋ยวนั้นเลยวันนั้น
50 50 95โอ้โห
โอเค88
เจ็บมาก
ตรงนี้เน็กไอ้สกิลไล่ที่ไหนด้านหลังตรงนี้ สวย
ไม่ใช่แค่ skill
เอาไป
เอาระเบิดไปด้วย เอาระเบิดไปด้วย
ตามไม่โดน
โดนช็อตอยู่นะด้านในนะ พี่วางหม้อข้าวหน่อยครับ
นี่ของปั๊มใครมีคิวเท่าไหร่
ผมมีแบตเยอะแล้ว6แล้วไม่เป็นไร
พี่มี7ไอริวมีเท่าไหร่
บเหลือ3
นี่เอาไป2อันเราเล่นที่หัวได้นะเนี่ยหัวเนี่ยเล่นหัวนี้ได้นี่เนี่ยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวนี้
แปดล้ม โลบ้าจะตายสวยเออ
เออเรียบร้อย
ริวลงทำไม ก็แตกพี่ล้ม
ขึ้นไปแล้ว
ตรงนั้นพี่ จะล้มพี่แก๊สล้มไปแล้ว
ตรงนี้บันเท้า
อันตีแม่งเลย
หมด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  มาดิกูจะ
พี่มาผม
โคตรเตือน
You are the Apex Champions.
แอคเลยมันไงล่ะ